ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาของกำไรแล้วก็ขาดทุน เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนให้พร้อมนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาของเรากันก่อนดีกว่าค่ะสำหรับหลักการหรือวิธีการในการแก้โจทย์ปัญหานะคะลำดับแรกเลยนักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนค่ะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างและโจทย์ต้องการทราบอะไรนะคะวิเคราะห์โจทย์อ่านหลายๆรอบได้ค่ะวิเคราะห์ดูว่านักเรียนจะต้องเอ่อทำยังไงในการที่จะได้มาซึ่งคำตอบนั้นๆวิเคราะห์ให้ได้นะคะแล้วก็ ตีความ ความหมายของลักษณะการถามของโจทย์นั้นให้ได้ว่าเขาต้องการให้เราหาคำตอบเกี่ยวกับอะไรนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะก็คือกำหนดวิธีในการแก้โจทย์ปัญหาหรือที่เราพูดง่ายๆก็คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะกำหนดก็คือกำหนดวิธีก็คือกำหนด การกระทำทางคณิตศาสตร์ที่เราจะใช้ในการแก้ไขปัญหานั่นเองก็จะมีบวกลบคูณหรือหารนะคะมันก็มาจากข้อหนึ่งนั่นแหละนั่นแหละค่ะนักเรียนก็เอามาดูว่านักเรียนจะใช้วิธีใดในการแก้โจทย์ปัญหานะคะขั้นตอนต่อไปก็คือลงมือแก้โจทย์ปัญหาหรือทำตามแนวทางหรือวิธีที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบคำตอบนะคะว่าสมเหตุสมผลกับสิ่งที่โจทย์ถามไหมนะคะ แล้วก็มาทบทวนเกี่ยวกับคำว่ากำไรแล้วก็คำว่าขาดทุนกันค่ะเด็กๆคำว่ากำไรนะคะเกิดจากการขายสินค้าในราคาที่มากกว่าราคาทุนนักเรียนดูราคาทุนก่อนนะคะว่าทุนซื้อมากี่บาทหากราคาที่เราขายมี ราคาที่มากกว่าราคาทุนแสดงว่า ในส่วนที่เราขายไปอ่ะมันจะเกิดกำไรเกิดขึ้นนะคะหรือหาง่ายๆก็คือเอาราคาขายลบราคาทุนนะคะกำไรก็จะเกิดจากส่วนนี้และคำว่าขาดทุนค่ะคำว่าขาดทุนเกิดจากการขายสินค้าในราคาที่น้อยกว่าทุนนะคะน้อยกว่าทุนทุนเท่านี้แต่ขายน้อยกว่าแสดงว่าเราขาดทุนแล้วนะคะหรือถ้าหาง่ายๆก็คือเอาทุนลบราคาขายค่ะก็จะได้ว่าเราขาดทุนไปเท่าไหร่นั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะหากเกิดกำไรราคาสินค้าจะต้องมากกว่าราคาทุนแต่ถ้าเราขาดทุนราคาสินค้าจะน้อยกว่าทุนที่เราซื้อมานั่นเองค่ะ ส่วนการคิดกำไรหรือขาดทุนจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะเมื่อโจทย์บอกว่าได้กำไรหรือขาดทุนเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์มาสิ่งแรกที่เรียนจะต้องเอ่อ วิเคราะห์ให้ได้เลยหรือว่าคิดได้เลยนะคะ ก็คือมันจะต้องเทียบกับหนึ่งร้อยเสมอนะคะ โดยเราสามารถใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเข้ามาช่วยในการคิดหาคำตอบของกำไรหรือขาดทุนนั้นได้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะต้องเทียบกับหนึ่งร้อยก่อน หรือถ้านักเรียนไม่อยากเทียบกับหนึ่งร้อยโดยการใช้การแก้ปัญหาแบบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ นักเรียนก็เอาส่วนที่เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ส่วนด้วยหนึ่งร้อยแล้วก็ค่อยไปดูว่าราคาสินค้าของเราเนี่ยมี ราคาเท่าไหร่ อย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปใช้ในการคิดหาคำตอบได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูตัวอย่างเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา กำไรแล้วก็ขาดทุนกันบ้างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ร้านค้าซื้อโคมไฟอันหนึ่งราคา เก้าร้อยหกสิบ บาท ขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าขายโคมไฟนี้ได้กำไรกี่บาท และขายในราคาเท่าใด วิเคราะห์โจทย์กันก่อนค่ะเด็กๆ นักเรียนดูนะคะ ร้านค้าซื้อโคมไฟอันหนึ่งในราคา เก้าร้อยหกสิบ บาท แสดงว่านี่คือทุน ถูกต้องไหมคะ ทุนอ่ะเดี๋ยวครูเขียนไว้ก่อนว่านี่คือทุน ทุนมา เก้าร้อยหกสิบ ค่ะ แล้วเขาบอกว่าขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดกำไรขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่โจทย์ถามคือ ร้านค้าขายโคมไฟนี้ได้กำไรกี่บาท และขายในราคาเท่าใด หมายความว่านักเรียนจะต้องหากำไรก่อนว่าได้กี่บาท และต้องหาราคาขายด้วยนะคะ หากำไรที่เกิดขึ้นคือกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หาราคาขายด้วย เพราะฉะนั้นหากเกิดกำไรขึ้นนักเรียนก็จะเอา นักเรียนก็จะต้องเอากำไรที่เกิดขึ้นไปบวกกับทุน ก็จะได้เป็นราคาขายนั่นเอง ถูกต้องไหมคะอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีคิดกันค่ะ เขียนวิธีคิดมาก่อนเลยนะคะ ลำดับแรกค่ะ เมื่อเจอคำว่ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้นักเรียนเขียนเทียบกับ หนึ่งร้อย ก่อน ถ้าโคมไฟราคา หนึ่งร้อย บาท แสดงว่าร้านค้าได้กำไร ยี่สิบห้า บาท แล้วเทียบกับราคาจริงค่ะ ราคาจริงคือโคมไฟราคา เก้าร้อยหกสิบ บาท แสดงว่าร้านค้าได้กำไร นักเรียนก็เข้าสู่การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ของเราเลยนะคะ ก็คือขวาหารซ้ายคูณด้วยถามนะคะ ขวาหารซ้ายคูณด้วยถามนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วย เก้าร้อยหกสิบ ค่ะ มาตัดทอนกันค่ะ เพื่อหาคำตอบนะคะ ระหว่าง ยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อย สามารถตัดทอนกันได้นะคะ คุณครูเอา ยี่สิบห้า หารเลย ยี่สิบห้า หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ เป็น หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็คุณครูเอาตัดทอนต่อค่ะ ระหว่าง สี่ กับ เก้าร้อยหกสิบ นะคะ เอาไปตัดทอนต่อเลยนะคะ คุณครูเอา สี่ หารค่ะ สี่ หนึ่งเป็นสี่ อ่ะทีละตัวนะคะ สี่เท่าไหร่ได้เก้าคะนักเรียนสี่ สองเป็นแปดคุณครูเขียนสองไว้ด้านบนนะคะสี่ สองเป็นแปด แปดไปลบออกจากเก้าก็จะเหลือหนึ่งมารวมกับตัวเลขถัดไปก็จะเป็นสิบหกใช่ไหมคะก็จะได้เป็นสี่เท่าไหร่ได้สิบหกคะ สี่ สี่ สิบหกแล้วก็เหลือศูนย์อ่ะลบกันก็หมดใช่ไหมคะแล้วก็เหลือศูนย์ตัวด้านหลังอีกหนึ่งตัวนักเรียนก็เติมศูนย์ที่ผลลัพธ์ได้เลยเพราะฉะนั้นตัดทอนแล้วได้สองร้อยสี่สิบค่ะแล้วก็ตัวส่วนของเราเป็นหนึ่งแล้วนะคะนักเรียนก็ไปเขียนบรรทัดถัดไปได้เลยจับตัวเศษคูณกันหนึ่งคูณสองร้อยสี่สิบก็จะได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบซึ่งก็หมายความว่าร้านค้านะคะขายได้กำไรสองร้อยสี่สิบบาทได้คำตอบของตัวแรกแล้วนะคะคือสองร้อยสี่สิบร้านค้าได้กำไรสองร้อยสี่สิบต่อไปไปหาราคาขายค่ะก็คำว่ากำไรก็คือเอาไปบวกอยู่แล้วถูกต้องไหมคะอ่ะเอาไปบวกกันเพราะฉะนั้นหากำไรได้ ก็เอาไปบวกกับราคาขายนะคะถ้ามีคำว่ากำไรนักเรียนเอาไปบวกกับราคาขายได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเก้าร้อยหกสิบมาบวกกับกำไรที่ได้คือสองร้อยสี่สิบก็จะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาทได้คำตอบแล้วค่ะนั่นก็คือร้านค้าได้กำไรสองร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ขายโคมไฟไปในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองค่ะ นักเรียนลองมาดูวิธีคิดอีกแบบหนึ่งนะคะเมื่อกี้คุณครูคิดแบบลำดับแรกคือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้ดูก่อนนะคะแล้วก็ค่อยหาคำตอบทีนี้ลองมาดูอีกวิธีหนึ่งค่ะคิดจาก สิ่งที่โจทย์ถามมาเลยนะคะ โจทย์ถามบอกว่าร้านค้าซื้อโคมไฟราคาเก้าร้อยหกสิบและขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้มาคิดเลยลำดับแรกนักเรียนเขียนก่อนค่ะร้านค้าซื้อโคมไฟในราคาเก้าร้อยหกสิบบาท นะคะขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่ออย่างที่ครูเคยบอกว่าถ้าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราก็จะเทียบกับหนึ่งร้อยเราให้ส่วนตัวส่วนมันเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็ค่อยไปคิดจากราคาจริงนะคะก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยคิดจากราคาจริงราคาจริงคือเก้าร้อยหกสิบนักเรียนก็จับคูณกันได้เลยนะคะจับคู่ตัดทอน ยี่สิบห้า หนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่เป็นหนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ตัดทอนต่อเหมือนเดิมเลย สี่ หนึ่งเป็นสี่ อ่า สี่ สองเป็นแปด สี่ สี่ สิบหกแล้วก็สี่ ศูนย์ได้ศูนย์นะคะตัดทอนตามปกติของเราได้เลยนะคะแล้วก็ เอาตัวส่วนเอาตัวเศษคูณกันค่ะก็จะได้เป็นหนึ่งคูณด้วยสองร้อยสี่สิบได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบเมื่อตัวส่วนเราเป็นหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสองร้อยสี่สิบที่ได้นี่ก็คือกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะแล้วก็ไปหาราคาขายค่ะเมื่อกำไรอย่างที่ครูบอกไปค่ะถ้าเกิดกำไรขึ้นแสดงว่าเราต้องเอาไปบวกเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนก็เอาไปบวกกับราคาทุนนะคะก็คือเก้าร้อยหกสิบ บวกด้วยสองร้อยสี่สิบนั่นเองก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะซึ่งก็คือร้านค้าได้กำไรสองร้อยสี่สิบและขายไปในโคมไฟราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ วิธีการคิดจะมีการคิดแบบสองวิธีด้วยกัน คือลำดับแรกนักเรียนอาจจะ ใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ หรือนักเรียนจะเขียนแบบเทียบกำไรแบบนี้ได้เลยนะคะ ขายได้กำไรเท่านี้นักเรียนก็เอาส่วนด้วยหนึ่งร้อยเลย เพราะร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราเทียบกับหนึ่งร้อยอยู่แล้วนะคะ นักเรียนสามารถเขียนแบบนี้หรือเขียนวิธีคิดแบบวิธีคิดที่หนึ่งก็ได้นะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ จอมซื้อสเก็ตบอร์ดราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้ต้อมขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จอมขายสเก็ตบอร์ดขาดทุนกี่บาทและขายราคาเท่าใด มาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะเด็กๆ จอมซื้อสเก็ตบอร์ดราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนี่คือทุน ทุนที่จอมซื้อมาถูกต้องไหมคะ ทุน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และขายต่อให้ต้อมขาดทุน ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่โจทย์ถามคือ จอมขายสเก็ตบอร์ดขาดทุนกี่บาท และขายในราคาเท่าใด เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำสองขั้นตอนด้วยกันคือ หาว่าขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดเป็นกี่บาท และขายไปในราคาเท่าใด หาราคาขายค่ะ เมื่อขาดทุนนะคะ นักเรียนก็จะต้องนำส่วนที่ขาดทุนนะคะ ไปลบออกจากทุนนั่นเอง เมื่อเจอคำว่าขาดทุนต้องนำไปลบนะคะ มาค่ะ มาคิดที่วิธีแรกกันเทียบบัญญัติไตรยางศ์ลองดูนะคะอ่ะ ลำดับแรกค่ะ นักเรียนเขียนก่อนเลย ถ้าสเก็ตบอร์ดราคา หนึ่งร้อย บาท แสดงว่าจอมขาดทุนไป สี่สิบ บาทนั่นเองนะคะ และคิดเทียบกับราคาจริงค่ะ ราคาจริงสเก็ตบอร์ดราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นจอมจะขาดทุน นักเรียนก็เข้าสู่การเทียบบัญญัติไตรยางศ์คือขวาหารซ้ายคูณถามนะคะ ขวาก็คือ สี่สิบ หารซ้ายหารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็คูณด้วย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ จับคู่ตัดศูนย์ค่ะ ศูนย์ อ้าว เขียนไม่โดนซะงั้น อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ แล้วก็ศูนย์ตัดศูนย์ โอเค ตัวส่วนเราเป็นหนึ่งแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาเศษคูณกันได้เลยก็คือ สี่ คูณด้วย สองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แสดงว่าจอมขาดทุนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท นี่คือขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้แล้วคำตอบแรก ต่อไปคำตอบที่สองค่ะ เขาถามว่าและจอมขายไปในราคาเท่าใด อย่างที่คุณครูบอกไปข้างต้นนะคะว่าถ้าขาดทุนนักเรียนก็จะต้องนำไปลบออกจากราคาทุน ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นจอมขายสเก็ตบอร์ดในราคา ก็เอา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะก็จะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ได้คำตอบแล้วนะคะ ต้องตอบสองคำตอบนะคะ ก็คือจอมขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และขายสเก็ตบอร์ดในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองค่ะ มาดูวิธีคิดกันอีกวิธีหนึ่งกันนะคะ แบบที่ไม่ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์คือคิดจากเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละที่เขากำหนดมาให้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนก็คือสเก็ตบอร์ดที่จอมซื้อมาราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วขายต่อให้ต้อมซึ่งขายขาดทุนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นักเรียนก็เทียบกับ หนึ่งร้อย ได้เลยค่ะ ก็จะเป็น สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง จับคู่ตัดทอนเหมือนเดิมค่ะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ ตัด ศูนย์ นะคะ เมื่อตัวส่วนเราเป็น หนึ่ง แล้วก็จับเศษคูณกันค่ะ ก็คือ สี่ คูณด้วย สองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท นี่คือส่วนที่จอมขาดทุนไปนะคะ แล้วก็ไปหาราคาขายค่ะนะคะ ไปหาราคาขายคำว่าขาดทุนอย่างที่คุณครูบอกถ้าขาดทุนก็คือนำไปลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ลบออกจากทุนคือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ได้คำตอบทั้งสองคำสองคำตอบแล้วนะคะ ก็คือจอมขาดทุนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และขายสเก็ตบอร์ดในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองค่ะ นักเรียนจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์หรือวิธีคิดแบบคิดจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่เขากำหนดให้ก็ได้นะคะ เอาที่นักเรียนเข้าใจแล้วก็นักเรียนคิดว่าอ่ะวิธีนักเรียนชัวร์ในการหาคำตอบได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ ทดสอบความเข้าใจ สำหรับแบบทดสอบความเข้าใจในวันนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับกำไรแล้วก็ขาดทุนนะคะ วันนี้เป็นโจทย์ปัญหาให้นักเรียนแสดงวิธีทำลงในสมุดค่ะ มีสองข้อด้วยกันนะคะ ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถกลับไปดูตัวอย่างได้ แต่เวลาที่นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ ให้เลือกมาแค่หนึ่งวิธี ไม่ต้องทำทั้งสองวิธีเหมือนที่คุณครูทำให้ดูนะคะ เลือกมาแค่วิธีใดวิธีหนึ่งที่นักเรียนมั่นใจ แล้วก็นักเรียนใช้หาคำตอบนั้นนะคะ เลือกมาทำได้เลยค่ะ ลงมือทำได้เลย วันนี้มีการบ้านสองข้อนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนส่งงานทุกครั้งอย่าลืมตรวจความเรียบร้อยของงานของนักเรียน เขียนชื่อ ชั้น เลขที่ แล้วก็วันที่ทุกครั้งนะคะ ด้วยลายมือที่สวยงาม หมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอ ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูตัวอย่างได้นะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ